เฮียหน่อยมารับเองเลย
มารับเองปกติบอสไม่เคยนอนกลางวัน
อ่า
วันนี้แกน่าจะเหนื่อย
เหนื่อย
สงสารเลย
สองวันแล้วไง
สองวันแล้วอ่ะ อ่า
พี่ถือกล้องให้ผมแป๊บนึง
ครับ เฮ้
วันนี้เฮียหน่อยมารับด้วยสุดยอดมาก น้ำหอม น้ำหอม
อันนี้อันนี้ เด็กสาว
เท่าเลย
ไป
น้ำเพชรเป็นไงลูกสบายดี
พ่อโจเดี๋ยวสิให้พ่อโจ เดี๋ยวสิให้พ่อโจมา ร้องไม่ได้เสียงพ่อเดี๋ยวเสียงมันจะดัง
เป็นไงบ้างอร่อยไหมลูก
พ่อเพิ่งตื่นใช่ไหม
ลุยลุย
รอพ่อแป๊บนึงพ่อ เดี๋ยวหนูจะพยายามถามพ่อไปด้วยแล้วพ่อตอบ
ขึ้นไปกี่เช็คเช้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเสียงขึ้นอยู่
อ๋อ ซีก็มาเหรอ
ว่า สี่สามสองอ่ะตอนนี้อยู่กับคุณพ่อโจเรียบร้อยแล้วสวัสดีสวัสดีพ่อถามความรู้สึกพ่อก่อนดีกว่าวันนี้พาน้องๆมาบุกถึงหลังสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยพ่อ
ไม่ดี อยากให้เขาเห็นบรรยากาศ
เออ
นะครับอยากเห็นบรรยากาศกับสถานที่จริงหลังเวทีจริง
ที่จริงอยู่จริงหมอลำจริง
ครับ
เออน้องหญิงแต่งตัวอยู่เมื่อกี้แอบไปแบบว่าซอกแซกมาแล้ว
เห็นแล้วเนาะ
เห็นแล้วแต่เดี๋ยวให้พ่อเมื่อกี้ยังไม่เห็นแบบเต็มองค์ทรงเครื่องไงเดี๋ยวต้นจะขออนุญาตมอบไมค์นี้ให้พ่อโจพาน้องๆไปบุกหลังห้างกันดีกว่าไปนะไปเลยพ่อโจนำเลยครับ
ว้าว อ่า
อ่าพ่อ
นี่แหละคือ อาณาจักรบรรยากาศของการอันนี้หอบฝันมาหลังห้านไหมนี่
ของฝันครับ
อ่า กับทีมสาม
หลังห้างของแท้เต้นไปแล้วลูก
ครับครับ เป็นครั้งแรกของเด็กๆแล้วนี่
ครั้งแรกครั้งแรกของเด็กๆพ่อ
ครั้งแรก ยิ่งกว่าละครนะครับหลังห้านเวทีหมอลำ นะครับชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
อันนี้ห้องใครของพ่อ
อันนี้เป็นบ้านอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
อ่าเป็นบ้านเลย
คอนโดคอนโด
คอนโด
คอนโดน้องอุ๋งอิง
คอนโดหรู
ใช่
คอนโดหรู ห้องอะไรดีค่ะ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังตอนนี้
อุ๋งอิงเช็ค sound อยู่ครับ
แต่ห้องคุณพ่อเมื่อกี้ไปหาพ่อ
บอสจ๋าหนูจะทำอะไรอะค่ะ
อ้าวเหรอ
ไม่มีใครรับทำไหม
ทำอะไร
รับทำอะไรไหม อะไรเงินนะคะ ไม่หรือว่าไม่หน่อยรับเพจอย่างเดียว ไม่หน่อยยุ่งแต่
เดี๋ยวเรากลับมา
ไม่หน่อยรับทำแต่ไม่หน่อยรับเย็นไหม
แต่แกยังไม่เข้ามา เวลาเราเล่นอยู่ครับ สามวันนี้มาดูเอง แต่ว่าเล่นอยู่ในกทม โอ้วันนี้เข้ามาเองเลย
วันนี้เรามาดูงานค่ะ
อ่า ก็จะมีการวอร์มเสียงให้เลี้ยงเบียร์ไว้มีเพลงใหม่คนไหนก็อยากร้องคนไหนอยากร้องเพลงอะไร ก็แก้วละร้อย
มีคนเดียว
ตามแอปมานี่
เวลา
เรียกหน้าห้างมากเรียกหน้าห้างเออฉะนั้นน้องๆเด็กๆนะครับวงการหมอลำนะครับ
ยังไม่รู้
เดี๋ยวแป๊บนึง เตรียมความพร้อมความพร้อม
แล้ววันนี้พ่อมีอะไรแนะนำน้องๆคนนี้ไหมฮะพ่อ
ครับ ในการเป็นศิลปินเนาะคำว่าหมอลำไอดอลหมอลำเนี่ยมันต้องมี ศิลปินใจรักจริงๆมันต้องใจรักจริงๆอ่ามีจิตวิญญาณในการเป็นศิลปินนี่หรือ ถึงจะอยู่กับอาชีพนี้ได้
อ่า
ครับแล้วก็น้องๆนะครับ คนไหนจะเป็นหมอลำไอดอล ก็ต้อง ตั้งใจ อ่า
วันนี้นอกจากพ่อโจนะมีหนึ่งบอสอยู่ตรงโน้น
นี่
นี่ วันนี้มาด้วยวันนี้เฮียหน่อยมาด้วยวันนี้เฮียหน่อยมาด้วย
นี
วันนี้แบบพา
่
ทัวร์คู่ได้ไหมให้เฮียหน่อยพ่อโจ
ได้ครับได้ครับ
อันนี้เป็นหุ้นส่วนชีวิตผมแล้ว
อ่ะนอกจากตรงนี้มีห้องแต่งตัวของอุ๋งอิงแล้วคอนโดอุ๋งอิงคอนโดพ่อโจและมีส่วนไหนที่มันสำคัญอีกบ้างครับให้พ่อโจแบบ
ครับ พานำ
จับเฮียหน่อยพานำหน่อย
พานำ
แต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปเพราะว่าคือด้วยหลังเวทีแต่ละวันมันมัน
มันไม่เหมือนกัน
อ่า
จะไม่เหมือนกันเราก็ปรับ เปลี่ยนตามอัตภาพ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าส่วนมากก็คือของพ่อโจก็จะอยู่ประมาณนี้
ตรงกลางจะได้พาเจอง่าย
ทุกวัน
ทุกพื้นที่มันมี คุณค่าหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับอย่างนี้มันแคบมากเราต้องใช้
เออ
เออ
พื้นที่ให้เป็นประโยชน์
ที่สุด
ใช่ครับ
เฮียวันนี้น้องมาบุกเพชรบ้านแพงเป็นไงบ้างครับเฮียหน่อยครับ
โอ้ยดีใจครับเพราะว่าเนี่ยแฟนคลับก็รอฟังอยู่
เออ เออ
เดี๋ยวบอสจะให้ขึ้นร้องเพลงด้วยครับใช่ไหมครับบอส
บอสโจเดี๋ยวจะมีแบบซีนให้น้องๆทั้งห้าคนนี้ขึ้นบนเวที
ใช่ครับ ได้ครับ
จะต้องเตรียมตัวขนาดไหนให้น้องๆได้ยนต์โฉมกับแฟนๆหมอลำ
มันต้องไป check sound ก่อนได้ไง
ได้ครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะขึ้นไป check sound คนละเพลงแล้ว
ใช่ครับ
บอสจะจัดให้สักเพลงไหมฮะ
หรือมันมันเราไปตอนนี้เลยดีไหม